เอาล่ะคนดูถ้าผมพูดถึงเอ่อ Steve One Piece ผมคิดว่าตอนนี้เด็ก Gen Alpha หรือว่าเด็ก Gen Sigma ผมคิดว่าคงจะไม่รู้จักกันแล้ว แต่ถ้าเป็นยุคแบบ สองพันห้า up แบบว่ายุคแบบว่าสไตล์ วาย ทู เค ผมคิดว่าคงจะรู้จักเกมนี้ดีนะทุกคน เพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่โคตรเก่าเลย ซึ่งเกมนี้นะครับเคยเป็นเกม One Piece ที่ฮิตมากๆ ฮิตมากกว่า One Piece Legend อีก แต่วันนี้ผมจะมาไม่ได้บอกว่ามันแบบโหดแค่ไหนหรือว่ามันดีแค่ไหน แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง มันพังเพราะอะไร อย่างที่เราทุกคนทราบกันดีว่าเกมใน One Piece ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นการซื้อเรือไปเกาะต่างๆ หรือไปสุ่มผลปีศาจ ซึ่งใช่ครับเกมนี้ก็มีเหมือนกัน แต่มันมีอยู่ระบบหนึ่งเว้ยที่แบบมันทำให้เกมนี้เกิดความชิบหายเลยคือระบบเทรดเงินเว้ยในเกม ซึ่งในเกมนี้นะครับมันจะมีหน่วยเงินเป็นเบลีเว้ยทุกคนคือทุกคนสามารถแบบเทรดเงินแลกเงินกันได้ หรือว่าส่งถุงเงินให้กันได้เว้ย ซึ่งแม่งมีคนไปทำบั๊กแบบว่า บั๊กเงินแบบร้อยล้านแล้วแม่งโยนให้กันแล้วแม่งก็เก็บแล้วแม่งก็กดออกเกม โยนเงินให้กันกดเก็บแล้วออกเกม เก็บแล้วออกเกม จนแม่งมีเงินเป็นพันล้าน ซึ่งเกมนี้ผมบอกเลยว่าการเก็บเงินแม่งโคตรยากเลยเวลาหนึ่งเพื่อที่จะไปสุ่มผลปีศาจเพราะว่า เกมนี้แม่งสุ่มผลปีศาจก็สุ่มได้โคตรยากเลย ซึ่งไอ้พวกสมองใสมันก็ใช้ช่องทางนี้ในการแบบขายเงินกันในการเทรดเงินกันในการแลกเงินกัน หรือก็หรือว่าการเอาเงินตรงนี้ไปขายให้คนอื่นเว้ย พอแบบแม่งเฟ้อใช่ไหมแม่งรวยเกินเนี่ยแม่งรวยเกินแม่งก็ซื้อผลขายซื้อผลขายผล เมื่อก่อนผลในเกมนี้ราคาประมาณเอ่อ หกสิบเจ็ดสิบวอนะผมซื้อเมื่อก่อนผลผลโลเกียแม่งโคตรแพงเลย ประมาณหกสิบเจ็ดสิบวอแต่พอแม่งแบบบักเงินได้เว้ยแม่งเหลือผลละห้าวอเงี้ยแบบว่าคนแม่งโยนผลแสงกันเล่นแม่งแบบว่า แม่งแบบโยนผลแสงแบบเป็นละครสัตว์อะแบบดึงดึงดึงอะ แล้วพอแบบพ่อค้าในเกมมันรู้ว่าของว่าของในเกมมันราคาถูกมันก็เริ่มไปหาเกมอื่นเล่นเว้ยแล้วทีนี้คนก็แบบว่าของในเกมนี้มันหาง่ายเกินอะเนาะมันก็เลยไปเล่นเกมอื่นกันจนทำให้เกมนี้ทุกวันนี้ก็ จากผู้เล่นประมาณเกือบหมื่นกว่าคนหรือไม่ก็หมื่นคนตอนนี้เหลือเอ่อ สิบแปดสิบเก้าคนนะครับ ก็ถือว่าเป็นตำนานเกมวันพีซที่ผมชอบมากในเกมนี้เป็น เกมวันพีซเกมแรกๆเลยที่ผมเล่นก็ ขอให้ทุกคนนะครับ ใช้บั๊กกันต่อไปเอ้ยไม่ใช่เลิกเลิกใช้บั๊กนะทุกคนเพื่อทำให้สังคมเกมมันดีขึ้นนะ